เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงไปได้ไกลกว่าคนส่วนใหญ่มาก ๆ ทั้งๆที่เอ่อไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินที่เยอะกว่า หรือไม่ได้ดูเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
อืม
วันนี้เราเจาะลึกข้อมูลมา สาม ชิ้นครับ มีทั้งบทวิเคราะห์พฤติกรรมนักลงทุน บทสัมภาษณ์ fund manager และก็บันทึกส่วนตัวของนักลงทุนท่านหนึ่ง
แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็คือทุกแหล่งข้อมูลพูดตรงกันหมดเลยนะคะ ว่าคำตอบของเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ใช่สูตรลับการลงทุนอะไรเลย
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก นั่นคือวิธีคิด
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่า ความคิดของคนรวย มันต่างจากความคิดของคนทั่วไปยังไง
มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยไหมครับ ที่ผมว่าชัดที่สุดเลย
ได้เลยค่ะ
คือความคิดของคนส่วนใหญ่ที่มักจะติดอยู่กับประโยคว่า ถ้ามีเงินเยอะกว่านี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเริ่มลงทุน
อ๋อ การรอเงินก้อน รอจังหวะที่ใช่ รอความพร้อม
ใช่ครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็สมเหตุสมผลนะครับ มันรู้สึกปลอดภัยกว่า
แต่ในบทวิเคราะห์ที่เราดูกันมา เขาบอกว่านี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายที่สุดเลย มั่งคั่งเนี่ย เขาจะทำตรงกันข้ามเลย
เขากลับมองว่าต่อให้มีเงินน้อย
ใช่ค่ะ
ระบบก็ต้องเริ่มทำงานทันที
ใช่เลยค่ะ ความคิดของเขาไม่ใช่การรอเงินก้อน แต่คือการสร้างระบบทันที ต่อให้มีเงินแค่หลักร้อย หลักพัน
หัวใจสำคัญก็เลยไม่ใช่จำนวนเงินเริ่มต้น
แต่เป็นการเริ่มต้นของระบบค่ะ ระบบที่ว่านี้อาจจะง่ายมากๆ เช่น การตั้งโอนเงินอัตโนมัติ หรือการทำ ดี ซี เอ อย่างมีวินัย
เป้าหมายจริงๆก็คือ เพื่อนำตัวเองออกจากสมการ
โอ้โห คำนี้ดีมากเลยค่ะ
คำว่านำตัวเองออกจากสมการเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมากเลย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มันคือการตัดอารมณ์ความลังเล ความกลัวออกไปจากการตัดสินใจในแต่ละวันนะคะ คือสมองเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ตัดสินใจเรื่องลงทุนระยะยาว ท่ามกลางข่าวสารและความผันผวนรายวันได้ดีขนาดนั้น
อืม จริงครับ
การสร้างระบบอัตโนมัติก็เลยเหมือนเป็นการยอมรับข้อจำกัดนี้ แล้วก็ปล่อยให้วินัยทางคณิตศาสตร์ทำงานแทนอารมณ์ของเรา
เหมือนที่นักลงทุนในบันทึกที่เราศึกษาเขาเขียนไว้เลยว่า ความมั่งคั่งของผมไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจที่ถูกต้องทุกครั้ง แต่เกิดจากการไม่ต้องตัดสินใจในเกือบทุกครั้ง
ประโยคนี้คมมากค่ะ แล้วระบบที่เขาสร้างไว้เมื่อ สามสิบ ปีก่อนมันก็ยังทำงานของมันอยู่จนถึงวันนี้
ซึ่งนำเรามาสู่กรอบความคิดที่ สอง เลยนะครับ
อ่า
คือการโฟกัสที่เวลามากกว่าราคา
ประเด็นนี้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจในเชิงทฤษฎีนะคะ แต่ในทางปฏิบัตินี่ยากมาก
ยากมากครับ
เราเปิดแอปมาดูราคาทุกวัน คำถามแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยคือ
ตัวนี้แพงไปไหม
ซื้อตอนนี้ทันหรือเปล่า
ใช่เลยครับ
ก็เพราะเราถูกตั้งโปรแกรมให้มองหาความแน่นอนในระยะสั้นไงคะ แต่คนที่มีความคิดแบบมั่งคั่งเนี่ย เขาจะเปลี่ยนคำถามไปเลย
เขาไม่ได้ถามว่าวันนี้ราคาเท่าไหร่
แต่ถามว่าอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า โลกจะยังต้องการสิ่งนี้อยู่ไหม
อ๋อ
เขามองราคาเป็นแค่เสียงรบกวนระยะสั้น แต่เวลาคือวัตถุดิบหลักในการสร้างมูลค่า
มันคือการเปลี่ยนสถานะจากนักเก็งกำไร ไปเป็นเจ้าของธุรกิจที่เดิมพันกับการเติบโตระยะยาว
แม่นยำมากค่ะ เหมือนที่ Fund Manager ในบทสัมภาษณ์บอกว่า ผมไม่เคยพยายามเอาชนะตลาดในไตรมาสนี้ ผมแค่พยายามเป็นเจ้าของบริษัทที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วปล่อยให้เวลาเป็นคนมอบชัยชนะให้ผมเอง
เพราะพลังของผลตอบแทนทบต้น มันเหมือนการปลูกต้นไม้ ไม่ใช่การจุดพลุ
ใช่ค่ะ มันต้องการเวลาเติบโตอย่างเงียบๆ การหมกมุ่นกับราคาทุกวันก็เหมือนไปขุดต้นไม้ขึ้นมาดูรากว่ามันโตหรือยัง
ซึ่งสุดท้ายต้นไม้ก็จะตาย
ถูกต้องค่ะ
แล้วความอดทนที่ว่าเนี่ยมันมักจะถูกทดสอบด้วยความกลัวอยู่เสมอเลย
อืม
กลัวขาดทุน กลัวตัดสินใจพลาด กลัวดูไม่ดีในสายตาคนอื่น
เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เลยค่ะ แต่ในบันทึกของนักลงทุนที่เราศึกษามาเนี่ย เขาเขียนเรื่องความกลัวในมุมที่ต่างออกไปเลย
ต่างยังไงครับ
สิ่งที่เขากลัวมากกว่าความผิดพลาดก็คือการไม่ตัดสินใจค่ะ
กลัวการไม่ตัดสินใจ
เขากลัวการปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์มากกว่าการขาดทุนจากการลงทุนที่ผิดพลาดซะอีก
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะการไม่ทำอะไรเลย มันก็ดูเหมือนจะไม่มีความเสี่ยงนี่ครับ
นั่นคือภาพลวงตาค่ะ การไม่ทำอะไรเลย มีต้นทุนที่มหาศาลที่สุด นั่นคือต้นทุนค่าเสียโอกาส
เวลาที่หายไป
ใช่ค่ะ ในขณะที่เรายืนนิ่ง ๆ เพราะกลัวพลาดเนี่ย เงินเฟ้อกำลังกัดกินมูลค่าเงินของเราทุกวัน
แล้วพลังของการทบต้นที่ควรจะเริ่มทำงานก็ไม่ได้เริ่ม
ถูกต้องค่ะ เขามองว่าความผิดพลาดเนี่ยยังแก้ไขได้ มันคือค่าเล่าเรียน
แต่เวลาที่เสียไปเอากลับมาได้ไม่เลย
ไม่มีทางเอากลับมาได้เลยค่ะ
ในบทวิเคราะห์ก็มีข้อมูลสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าพอร์ตที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดเนี่ย ไม่ใช่กลุ่มที่ซื้อขายบ่อยนะ
อ้าวเหรอคะ
แต่เป็นกลุ่มที่มีเงินสดอยู่ในพอร์ตมากเกินไปและนานเกินไป
อ๋อ เพราะมัวแต่รอจังหวะที่ใช่
ซึ่งมันไม่เคยมาถึง การไม่ตัดสินใจก็เลยกลายเป็นความเสี่ยงที่แท้จริง
ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของเกม แต่การไม่ลงเล่นเลยก็คือการการันตีความพ่ายแพ้ในระยะยาว
พอเราก้าวข้ามความกลัวได้แล้ว ประเด็นถัดมาที่ต่างกันชัดเจนมากคือ เป้าหมายของการใช้เงิน
อืม
คนส่วนใหญ่มักจะใช้เงินเพื่อซื้อภาพลักษณ์ในปัจจุบัน
ซื้อรถหรูเพื่อให้ดูสำเร็จ ซื้อนาฬิกาแพงๆ เพื่อให้คนยอมรับ
ใช่ครับ มันคือการใช้เงินเพื่อซื้อการยอมรับจากคนอื่น
ซึ่งบ่อยครั้งมันคือการเอาเงินในอนาคต หรือก็คือหนี้มาใช้เพื่อความพอใจในวันนี้
แต่คนที่มีความคิดแบบมั่งคั่ง เขาใช้เงินเพื่อเป้าหมายที่ตรงกันข้ามเลย
คือใช้เงินเพื่อซื้ออนาคตของตัวเองกลับคืนมา
ซื้ออนาคต หมายถึงซื้อสินทรัพย์เหรอครับ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งค่ะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีก มันคือการใช้เงินเพื่อซื้ออิสรภาพ เพื่อซื้อทางเลือก และที่สำคัญที่สุดคือซื้อเวลาของตัวเองกลับคืนมาในวันข้างหน้า
คือทุกการใช้จ่ายจะถูกมองผ่านเลนส์ที่ว่า เงินก้อนนี้จะทำให้เราเป็นเจ้าของเวลาตัวเองได้เร็วขึ้นหรือช้าลง
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ถามว่าของชิ้นนี้จะทำให้คนอื่นมองเรายังไง แต่ถามว่าสินทรัพย์ชิ้นนี้จะทำงานแทนเราในอีก สิบ ปีข้างหน้าได้ยังไง
เหมือนเปลี่ยนจากการบริโภคที่มองเห็นได้ ไปสู่การลงทุนที่มองไม่เห็น
ถูกต้องเลยค่ะ เสื้อผ้ารถยนต์ คนอื่นเห็น
แต่เงินปันผล พอร์ตหุ้นที่โตขึ้น มันทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ เพื่อสร้างอิสรภาพให้เรา
แก่นของมันคือความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่จำนวนเงินที่หาได้ แต่คือช่องว่างระหว่างรายได้กับรายจ่าย แล้วเอาช่องว่างนั้นไปเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์
ความร่ำรวยที่แท้จริง คือการตื่นมา แล้วรู้ว่าวันนี้จะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเพื่อจ่ายบิล
นั่นแหละค่ะ คืออิสรภาพที่เขาใช้เงินซื้อ
แต่การมองไปไกลขนาดนั้น มันก็ต้องเจอกับความไม่แน่นอนเยอะมากเลยนะครับ ตลาดผันผวน เศรษฐกิจโลกที่คาดเดายาก
และนี่คืออีกจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมากค่ะ ในขณะที่คนส่วนใหญ่มองความไม่แน่นอนว่าเป็นความเสี่ยงที่ต้องกำจัดทิ้ง
คนกลุ่มนี้กลับมองว่ามันคือ
มันคือราคาที่ต้องจ่ายหรือค่าผ่านทางที่จำเป็นเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่สูงกว่า
อ๋อ เป็นมุมมองที่เปลี่ยนจากการหนีความเสี่ยงไปเป็นคนที่เข้าใจและบริหารความเสี่ยง
ใช่ค่ะ แทนที่จะมองว่าความผันผวนเป็นศัตรู ก็กลับมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกม
อืม
ลองคิดตามง่ายๆนะคะ ถ้าทุกอย่างในโลกนี้มันแน่นอน คาดเดาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนจากการลงทุนก็คงเท่ากับดอกเบี้ยเงินฝาก
โอกาสมันก็คงไม่เหลือแล้ว
ใช่ค่ะ โอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น มันซ่อนอยู่ในความไม่แน่นอนนี่แหละ
ผมนึกถึงคำพูดของ fund manager คนนั้นเลย เขาบอกว่าความผันผวนคือค่าตั๋วที่คุณต้องจ่ายเพื่อเข้าชมการแสดงที่ชื่อว่าผลตอบแทนระยะยาว
คนส่วนใหญ่อยากดูโชว์ แต่ไม่อยากจ่ายค่าตั๋ว
โห คมมากครับ
ดังนั้นการยอมรับและทนทานต่อความผันผวนได้เนี่ย มันเลยกลายเป็นความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลย
เพราะมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาไม่ใช่สติปัญญา
เพราะตื่นตระหนก คนที่เข้าใจว่านี่คือค่าผ่านทาง จะยืนหยัดอยู่ได้ หรืออาจจะมองเห็นโอกาสด้วยซ้ำ
นี่คือจุดที่ความมั่งคั่งถูกเปลี่ยนมือจากคนใจร้อนไปสู่คนใจเย็น
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่กรอบความคิดสุดท้ายที่เหมือนเป็นบทสรุปของทุกอย่างเลยนะคะ
คือเป้าหมายสูงสุดของเกม คนส่วนใหญ่มักจะถามว่าจะรวยเร็วที่สุดได้ยังไง
ใช่ค่ะ มองหาทางลัดหุ้นสิบเด้งเหรียญคริปโตที่จะเปลี่ยนชีวิตในคืนเดียว
แต่คำถามในหัวของคนที่เราศึกษามามันต่างกันโดยสิ้นเชิง
เขาไม่ได้ถามว่าจะรวยเร็วแค่ไหน แต่ถามว่า
ฉันจะอยู่ในเกมนี้ได้นานแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ โฟกัสไปที่ความยั่งยืนและการอยู่รอด ไม่ใช่ความเร็ว
เขามองว่าเกมการเงินเป็นเกมที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่เกมที่มีจุดจบเหมือนฟุตบอลที่แข่งกัน เก้าสิบ นาที
ในเกมการเงินเป้าหมายคือการอยู่ในสนามให้นานที่สุด
เพื่อให้พลังของการทบต้นได้ทำงานอย่างเต็มที่ พวกเขาไม่รีบ ไม่โอ้อวด ไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองในระยะสั้น
เพราะรู้ว่าการอยู่รอดในระยะยาวสำคัญกว่าการทำกำไรสูงสุดในระยะสั้น
อย่างเทียบกันไม่ได้เลย
เพราะถ้าคุณหมดตัวต้องออกจากเกมไปก่อน ไม่ว่าเคยเก่งแค่ไหน มันก็จบ
ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีกแล้ว
แม่นยำที่สุดค่ะ เป้าหมายของเขาจึงไม่ใช่การทำกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ แต่คือการสร้างพอร์ตที่ทนทานต่อวิกฤตได้ โดยที่ไม่ต้องถูกบังคับขายแล้วออกจากเกมไป
พอฟังมาทั้งหมดก็สรุปได้ชัดเจนเลยว่า การสร้างความมั่งคั่ง มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราฉลาดกว่าคนอื่นแค่ไหน
แต่มันเกี่ยวกับว่าเรามีกรอบความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่า
เราสร้างระบบแทนที่จะรอเงินก้อน ให้ค่ากับเวลามากกว่าราคา
กลัวการไม่ตัดสินใจมากกว่าความผิดพลาด และเข้าใจว่าความอดทนคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด
ดังนั้น การที่เรายังไม่ไปถึงไหนในวันนี้ อาจไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความสามารถ แต่อาจเป็นเพราะว่าเรายังใช้แผนที่ความคิดชุดเดิมๆที่นำทางคนส่วนใหญ่อยู่หรือเปล่า เป็นไปได้มากเลยค่ะ เพราะจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูมามันยืนยันตรงกันว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่มันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดในหัวของเรานี่เองค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ และอาจจะต้องทิ้งท้ายให้เราทุกคนได้สำรวจความคิดของตัวเองว่า อะไรคือกรอบความคิดเพียงหนึ่งอย่าง ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเริ่มต้นเดินบนเส้นทางที่แตกต่างออกไป
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และการพูดคุยในวันนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนค่ะ